สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้หญิงเหล็กเมียฝรั่ง หญิงเหล็กจุดจุดจุดเมียฝรั่ง จะมา ทำ วิธีการเพาะถั่วงอกให้ดูนะคะ อันนี้ทำการอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เพราะว่า จะให้ทุกคนทำถั่วงอกทานเองนะคะ ใครที่อยู่เยอรมันหรือไปหาซื้อถั่วงอกไม่ได้ นี่คือว่านี่จะทำให้ดูนะคะ อันนี้คือมันเสร็จแล้วนะคะ นี่จะทำ คือว่าเราเอาถั่วงอกมานะคะ ถั่วงอก แต่นี่เหมือนกับว่าเราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ1คืน แช่น้ำไว้1คืนนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในกระจาดแบบนี้นะคะ ใส่ไว้ในอย่างนี้นะคะ กระจายออกให้เขาแบบว่าไม่ต้องแออัดกันนะคะ ให้อยู่ในตะกร้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วถ้าเราจะทำ2ชั้นเราก็เอากระดาษใส่อีกชั้นที่2นะคะ นี่คือชั้นที่2นะคะ ชั้นที่2เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่อีกนะคะ ใส่อีก แล้วเราก็ เขี่ยถั่วงอกออกแบบนี้นะคะ เขี่ยออกแบบนี้ค่ะ ไม่ให้เขาเบียดกันนะคะ นี่คือแช่น้ำไว้1คืนแล้วนะคะ เม็ดถั่วงอกย้ำต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ ถ้าคุณไม่แช่น้ำแล้วจะไม่เกิดนะคะ เสร็จ ถ้าคุณจะทำชั้นที่3คุณก็ เอามาวางอีกชั้น4ชั้น5ชั้นแล้วแต่คุณนะคะ นี่เราจะสาธิตให้ดูนะคะ นี่คือตอนนี้ว่า เหมือนว่าเราทำเสร็จแล้วนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้ขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้ทำสำเร็จแล้วนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแบบเป็นชั้นใครชั้นมันอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาจะขึ้นมาแบบนี้แหละ ชั้นใครชั้นมันยังมาขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็มีหน้าที่รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ตอนที่เป็นเม็ดอยู่ที่เราเพาะใหม่ๆรดน้ำเช้าเย็นนะคะ และเสร็จแล้วก็ประมาณ 2-3 วันเขาก็จะงอก 1อาทิตย์ก็จะได้ต้นยาวขนาดนี้นะคะ ถ้าเราชอบยาวมากก็ไว้ยาว แล้วก็สามารถทานได้เวลาเราจะทานขึ้นมา เราก็ดึงมา ทีละนิดมาทานได้นะคะ เนี่ยปลอดสารค่ะ ทำเอง ทำง่ายๆนะคะ แล้วเวลาเราทานไม่หมดเราก็เอาผ้านะคะ เราก็ใช้ผ้า ใช้ผ้าคลุมแบบนี้นะคะ ใช้ผ้าคลุมไว้อย่างนี้นะคะ ทุกครั้งเราต้องใช้ผ้าคลุมไว้ เพื่อไม่ให้เขาเขียวนะคะ ถ้ายิ่งคลุมไม่โดนแสงต้นถั่วงอกก็จะอวบ แล้วก็จะอวบ แล้วก็จะอ้วนนะคะ แล้วก็จะสีสันขาวนะคะ ถ้าเราไม่โดนผ้าคลุมถั่วงอกก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ จะไม่สมบูรณ์นะคะ จะเป็นสีเขียวแบบนี้ อันนี้ไม่ได้คลุม อันนี้ ออกใหม่ๆเขาก็จะ ออกมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่เขาก็จะโตนะคะ นี่ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็คอยเปิดดูนะคะ แต่น้ำต้องลดเช้าเย็นนะคะ น้ำลดเช้าเย็น เวลาเราจะทานเราก็ดึงออกมาทีละถาดนะคะ ทีละถาด ทีละถาดอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย ทานไป ถ้าเราไม่ดึงออกมาก็ได้นะคะ เราก็ รดน้ำต่อก็คือจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ จะได้กินหลายๆวัน โดยเป็นการประหยัด เราไม่ต้องไปวิ่งไปร้านไทยซื้อถั่วงอกให้เหนื่อยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย สวย เวลาเราจะทำขนมจีน เราต้องการถั่วงอก เราก็เพาะถั่วงอกก่อน1อาทิตย์ แล้วเราก็ทำขนมจีน เราก็จะได้ไม่ต้องไปหาถั่วงอกยากนะคะ ที่เราอยู่ต่างประเทศกัน ใครดูเห็นก็ ทำตามนะคะ จะได้ ประหยัด ค่ารถค่าเดินทางไปซื้อถั่วงอก บางคนก็อยู่ไกล สอบร้านอาเซียน เมียฝรั่ง หญิงเหล็กเมียฝรั่ง คิดว่า ทำแบบนี้เป็นการประหยัดแล้วก็ ใครอยากจะทานเจหรือเอามาผัดถั่วงอกหรืออะไรผัดผักเนี้ย ทำไว้ได้ทานได้ตลอดนะคะ มีเม็ดถั่วหรือถั่วเขียว เอามาทำเลยนะคะ ทำติดบ้านไว้ตลอดจะมีผักสดทานได้ทุกวัน เอามาทำสลัดก็ได้ เอามาทำถั่วงอกดองก็ได้นะคะ ถ้าคนชอบดองนะคะ ผักดองเปรี้ยวๆนะคะ เนี่ย ทำเป็นอย่างนี้แหละ งาม สวยงามมากค่ะ สวยงามมากถั่วงอกของเรา เนี่ยเพาะเองทำเองไม่มีครูสอนนะคะ ก็ค้นคว้าหาคิดว่าถั่วงอกเมืองไทยเขาเพาะกันแบบไหน อ้อใส่กระสอบใส่อะไร นี่ เมียหญิงเหล็กเมียฝรั่งก็คิดค้นขึ้นมาเองนะคะ ว่าทำไงจะได้ถั่วงอก ก็ลองผิดลองถูกอยู่ตั้งนานนะคะ แต่ตอนนี้ก็ เพาะทานมาตลอด ไม่เคยซื้อถั่วงอกเลยค่ะ เห็นไหมคะ งามถั่วงอกของเราสวยงาม สวยงามมากนะคะ อย่างเงี้ยก็รดน้ำไว้จะกินเป็นอาทิตย์ก็ยังได้นะคะ เอาน้ำพรมทุกวันทุกวันราดไปเลยนะคะราดไปเลยราดฉ่ำๆไปเลย แล้วเราก็วางไว้ตรงที่อ่างล้างจานก่อนให้น้ำมันแห้งแล้วเราก็ยกขึ้นมาที่ ตรงไหนที่มันวางไว้ได้นะคะ แต่ราดเหมือนเรารดผักเลยค่ะราดน้ำเหมือนเรารดผักเลยนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ แล้วก็จะได้ถั่วงอกสวยๆแบบนี้แหละ เนี่ยแบบนี้แหละค่ะถั่วงอกสวยๆ อันนี้ต้นมันก็ไม่ค่อยอวบแล้วเพราะว่า มันหลายวันอยู่นะคะ เห็นไหมถั่วงอกสวย น่าทานนะคะ แล้วเพื่อสุขภาพก็ดีนะถั่วงอก ทานถั่วงอกแล้วดีมากเลยค่ะ หาทานกันนะคะทำทานกันนะคะ เพื่อสุขภาพจะได้แข็งแรง อยู่ต่างประเทศก็ไม่ค่อยจะ ถั่วงอกก็แพงนะคะ ต้องทำอย่างนี้แล้วจะทานถั่วงอก ไม่อดถั่วงอกนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย และไม่ต้องกลัวสารอะไรที่มันตกค้างที่เขาเพาะมานะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาบ้างเนาะ เราทำทานเองอย่างเงี้ยปลอดภัยที่สุดค่ะ ไม่ว่าใครจะอยู่ ในประเทศไหนก็แล้วแต่ เมียฝรั่ง หญิงเหล็กเมียฝรั่ง คิดว่าให้ความรู้ทุกคน ทุกท่าน ถ้าทำตามก็คงจะดีนะคะ เพราะว่า คิดว่ามันดีฮะถึงได้นำมา ทำวิดีโอให้ดูนะคะ เผื่อบางครั้งคนเราอยู่ ต่างจังหวัด ร้านไทยก็ไม่มี จะทานถั่วงอกก็ลำบาก เพราะละเม็ดถั่วเขียวซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ เอามาแช่น้ำไว้1 คืนก่อนนะคะ อย่าลืมย้ำอีกครั้งหนึ่ง 1 คืนก่อนนะคะ ถึงจะเอามา โรยตามคลิปที่บอกนะคะ อย่างนั้นคลิปนี้ขอ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าจะมาทำให้ดูใหม่นะคะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ ดูแล้วคงเกิด สิ่งที่ดีต่อทุกท่าน นะคะ ขอฝากไลค์ฝากแชร์ เมียฝรั่งเว้นวรรคแล้วก็ หญิงเหล็ก หญิงเหล็กเมียฝรั่งนะคะ แต่ต้องเว้นวรรคนะคะ ถ้าจะเข้ามาดู เมียฝรั่งหญิงเหล็ก ถึงจะเจอนะคะ พิมพ์ไม่ต้องติดกันนะคะ เมียฝรั่งเหมือนกับนามสกุลนะคะ เว้นวรรคแล้วก็จะเข้ามาเจอได้นะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์นะคะ ถ้าคลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์ ค่ะ ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ